ติดลูกในต้นสาวๆนะครับต้องทำอดกักโศกโหดหน่อยนะครับถ้า ไม่โหดนะครับไม่ค่อยติดนะครับผมสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็เป็นทุเรียนอายุหกปีแล้วนะครับเป็นทุเรียนที่ปลูกแบบไม่ได้ขุดหลุมนะครับเอาต้นตั้งแล้วก็เอาดินกลบเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเลยนะครับส่วนนี้ดูแต่ต้นพันธุ์นะครับ ปีนี้ก็ออกดอก ไม่ค่อยสม่ำเสมอดีนะครับ ช่วงนี้ก็ ดอก กำลังบานนะครับแล้วก็มีดอกหลายรุ่นว่างั้นเถอะครับถามว่าการให้น้ำให้ยังไงนะครับของผมอันนี้ก็ให้หนึ่งวันเว้นวันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับประมาณครึ่งชั่วโมงมาช่วงนี้นะครับเราจะลดปริมาณวงน้ำลงให้เหลือแคบลงนะครับแล้วก็ลดน้ำให้น้อยลงนะครับจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเป็นสปริงเกอร์แต่ถ้าเป็นสายนะครับเนี่ยครับเราก็จะให้เด็กลดเฉพาะ ข้างในวงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับดอกกำลังบานนะครับอันนี้น้ำก็จะเกินอยู่เล็กน้อยนะครับ น้ำเกินดูจากไหนครับดู หมวก ของดอกนะครับเขาบานมากเกินไปนะครับปกติมันจะต้องห่อหุ้มเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ มันจะต้องเป็นงุ้มๆอย่างนี้อยู่นะครับ ก็จะเกินอยู่เล็กน้อยช่วงบานมาแรกๆนะครับเขาก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นรุ่นหลังๆนะครับจังหวะที่น้ำพอดีพอดีนะครับเขาจะติดง่ายกว่านะครับผม ที่ผ่านมานะครับเราก็ฉีดพวกแคลเซียมโบรอนนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครั้งหนึ่งยาไทอามีท็อกแซมนะครับแล้วก็ยาป้องกันหนอนป้องกันเพลี้ยต่างๆนะครับเราก็มียาลาด้วยก็จะฉีดอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ทางใบนะครับส่วนอื่นๆนะครับตรงนี้ไม่ค่อยได้เน้นนะครับไม่ค่อยได้ใส่อะไรเลยนะครับปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูมูซันคิงบ้างนะครับว่าแปลงเดียวกันนะครับอยู่ห่างกันแค่สิบกว่าเมตรนะครับมูซันคิงเป็นอย่างไรนะครับคล้ายๆหมอนทองไหมนะครับก่อนจะไปถึงมูซันคิงนะครับ มีหมอนทองต้นนี้ก็ดอกมาเต็มเลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วต้นนี้ไม่ดกนะครับปีนี้ก็ขอดกๆหน่อยนะครับผม ครับน้ำไม่เกินนะครับเนี่ยดอกงอได้เลยนะครับไม่หักครับผม ช่วงนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วนะครับดอกก็ บานเป็นนิดๆนะครับ
พี่ณัฐคะต้นนี้มีทั้งดอกที่บานแล้ว ดอกที่ยังไม่ได้บาน
ครับ
การให้น้ำนี่คือให้เท่ากันไหมคะ
อ่ามันอยู่ในต้นเดียวกันครับเราลดเวลาลงครับจากเดิมที่เคยลด สมมุติเราลดอยู่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ เราก็ลดลงมาให้เหลือประมาณยี่สิบนาทีสิบห้านาทีแล้ววงน้ำก็ให้แคบลงมาครับ ของเราฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ไทอามีท็อกแซม ยาลาก็เป็นเฮกซาโคนาโซลนะครับแล้วก็ ยาหนอนนะครับ ใช้ ฟิโปนิลนะครับอะบาเมกตินครับแล้วแต่ว่าจะมีนะครับผมเราก็ฉีดอยู่แค่นี้เลยครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ด้านล่างนะครับก็เห็นโคนรกๆแบบนี้นะครับเพราะว่าที่นี่ร้อนจัดนะครับลมแรงก็มีใบของเขาเองนะครับปกคลุมอยู่แบบนี้นะครับ หลังจากเราดูหมอนทองแล้วก็ไปถึงมูซันคิงครับ นี่ก็ถึงมูซันคิงแล้วนะครับ วันนี้ก็ผิดพลาดนะครับเด็กไม่เข้าใจปล่อยน้ำซะเยอะเลยครับซึ่งเป็นวันที่ดอกบานนะครับ เดี๋ยวดูเรามาดูมูซันคิงกันนะครับวันที่ดอกบานนะครับแล้วเราลดน้ำเยอะแบบนี้นะครับดอกจะไม่ค่อยติดนะครับรุ่นนี้นะครับอาจจะติดน้อยอาจจะต้องรอไปรุ่นหลังนะครับอันนี้น้องเขาไม่เข้าใจนะครับปล่อยสายทิ้งนะครับแต่ดอกก็ ไม่ได้ ไม่ได้แข็งมากนะครับแต่ว่าน้ำเกินนะครับดูจากวันที่ดอกบานเนี่ยวันนี้จริงๆต้องไม่ลดน้ำนะครับผม ดอกบานสวยมากเลยนะครับส่วนรุ่นที่บานก่อนนะครับนู่นนะครับติดเป็นลูกแล้วนะครับเท่าไข่นกกระทาแล้วนะครับ ปีที่แล้ว รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยค่ะ
หลายๆคนบอกว่าไม่เคยกินกลัวไม่อร่อยนะครับรับรองว่ากินมูซันคิงนะครับให้เกินหามหน่อยนะครับไปสุกวันแรกนะครับอร่อยมากสำหรับคนไม่ชอบนิ่มนะครับแต่ถ้าใครชอบนิ่มชอบหวานเยอะนะครับให้สุกสักสองคืนนะครับ หวาน ละมุนมากเลยครับเป็นครีมเลยนะครับผม มูซันคิงก็ ที่ผมปลูกมานะครับผมว่าลูกเล็กนะครับข้อข้อเสียนะครับลูกเล็ก ติดลูกในต้นสาวๆนะครับต้องทำอดกักโศกโหดหน่อยนะครับถ้า ไม่โหดนะครับไม่ค่อยติดนะครับผมกักไม่ถึงดอกไม่ค่อยออกนะครับผม แล้วก็ บางคนนะครับที่เขาปลูกกันบอกว่าสีข้างในนะครับไม่ค่อยเสมอไม่ค่อยเข้มนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับสำหรับบางพื้นที่หรือคนที่ใช้ปุ๋ยหนักใช้น้ำเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับปุ๋ยไม่ต้องมากนะครับมูซันคิงที่ผมลองปลูกดูนะครับปุ๋ยถ้าหมอนใส่เท่าไหร่นะครับมูซันคิงลดประมาณลดลงครึ่งหนึ่งหรือลดลงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่ากำลังเหมาะรวมทั้งน้ำด้วยก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องลดเยอะเท่าหมอนนะครับลดปริมาณให้น้อยลงอันนี้ก็จะติดดีนะครับคุณภาพก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าถ้าเราให้ปุ๋ยเยอะน้ำเยอะนะครับเหมือนหมอนนะครับเขาจะแตกใบอ่อนมาตาม ปลายใบในขณะที่ช่วงที่จังหวะที่เขาลูกเล็กๆนะครับอันนี้ก็ไม่ส่งผลดีกับมูซันคิงเลยครับ
พี่ณัฐต้นนี้อายุกี่ปีแล้วคะ
อันนี้ห้าปีครับ
เขาเริ่มติดดอกปีที่แล้ว
ใช่ครับปีที่แล้วก็มีลูกครั้งแรก ปีนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับแต่ว่ามันติดไม่เยอะครับติดต้นขนาดนี้มันติดอยู่แค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลูกจริงๆมันติดเยอะกว่านั้นนะแต่ว่ามันเลี้ยงแล้วมันหลุดครับเพราะว่าตรงนี้เราตั้งปลูกไว้ใกล้ๆกันครับผม
พี่ณัฐแล้วทำไมต้นข้างหลังเขาไม่มีดอกเลยคะ
ต้นข้างหลังเขาถูกตัวนี้บังร่มเงาเวลารดน้ำกักโศกอะไรเขามีความชื้นมากแล้วก็ตรงนี้ท่อน้ำมันแตกแล้วมันไหลไปริมโน้น ครับตามทางน้ำมันไหลแล้วมันไหลออกไปนู่นคือท่อน้ำใต้ดินที่เรารดน้ำต้นไม้ครับมันรั่ว
ค่ะ อ๋อพี่เพิ่งมองเห็น
ครับ
เขาติดอยู่นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ
ครับของต้นที่สองติดอยู่หน่อยนึงครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้นอกจากน้ำแล้วเราต้องระวังอะไรบ้างคะช่วงดอกบานพี่ณัฐ
เพี้ยครับ พวกเพี้ยไฟ เพี้ยไฟก็จะมากวน แต่ว่าก่อนหน้าที่เขาจะบานเราได้ฉีดยาไปไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่เหมาะกับการที่จะฉีดยาฆ่าแมลงเข้าไปที่ดอกเขา
ช่วงนี้เราใส่ปุ๋ยบำรุงเขาได้ไหมคะ
ช่วงนี้ยังไม่เหมาะครับ ต้องรอให้เป็นช่วงเป็น ขึ้นลูกเป็นไข่ไก่ก่อนครับ
พอหลังจากติดลูกแล้วก็ต้องระวังเรื่องน้ำอีกไหมคะ
ถ้าหางแย้ไหม้แล้วเขาเริ่มให้น้ำได้ครับ ตอนนี้ไม่ให้น้ำแล้วครับ
ค่ะ ก็เป็นทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่รสชาติอร่อยหวานละมุนนะคะเนื้อเป็นครีมนะคะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้สวนพี่ณัฐได้ทำต้นพันธุ์บ้างไหมคะ
มูซันคิงก็มีบ้างครับ แต่ไม่เยอะครับผม เพราะว่าเอ่อถ้าเทียบการขายแล้วหมอนทองขายดีกว่าน้ำดำขายดีกว่าครับ แต่ว่ารสชาติกินผมชอบมูซันคิงนะครับ ผมว่ากินแล้วมันเพลินนะครับ
ความอร่อยแต่ละจังหวัดนี่ก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะพี่ณัฐ
เอ่ออยู่ที่ดินแล้วกันครับ อยู่ที่ดินอยู่ที่การดูแลครับ บางคนอัดปุ๋ยมากเกินไปอะไรเงี้ยครับ หรือบางคนน้ำมากเกินไปครับ ที่ผมเคยกินมามันความหวานมันจะน้อยครับ สีมันจะไม่สวย
ค่ะ
ปกติปุ๋ยหนักนะครับ ปุ๋ยหนักนะ ปุ๋ยหนักน้ำเยอะ แทนที่จะพูเต่งน้ำเยอะ เอ่อ สีสวยกับไม่สวยครับ สีมันซีดครับ สีมันไม่เสมอทั้งลูกครับ สู้น้ำน้อยลงมาหน่อยนะครับ สีกับเข้มกว่าครับ
สำหรับใครที่ปลูกไว้แบบเยอะๆนี่พี่ณัฐแนะนำไหมคะพันธุ์นี้
ก็ถ้าท่านมีตลาดนะครับ แล้วถ้าขายได้ราคาสูงๆนะครับ ก็แนะนำเลยครับมีตลาด แต่ถ้าท่านมือใหม่นะครับ แนะนำแค่ปลูกไว้กินก่อนละกันครับ จะทำการค้าก็ยังไม่แนะนำละกันนะครับ ตัวนี้ครับผม
ในต้นสาวๆเขาอาจจะยังติดไม่ค่อยเยอะ
ใช่ครับ ต้นสาวๆเนี่ยติดไม่ค่อยดีครับ โดยเฉพาะของผมนะครับ ต้นไหนที่งามๆไม่ค่อยติดครับ ติดน้อยมากครับ ไม่ ไม่เหมือนต้นที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ต้นที่งามมากเลยฟื้นต้นมาแล้วงามเหมือนบ้าใบนะครับ ดอกไม่ค่อยอยู่ครับ แตกใบอ่อนเรื่อย ไม่ค่อยติด ทั้งๆที่น้ำเราก็ไม่ได้ให้มากแล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นการตกค้างอยู่ในดินของเก่าๆอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยวันนั้นพีทเดินเข้าไปในสวนอีกสวนหนึ่งนะคะต้นนั้นคือแบบงามมากนะคะแต่ดอกเขาจะติดน้อยกว่าต้นที่แบบมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ทั้งๆที่ปุ๋ยการทำลูกใส่เท่ากันหมดเลยนะครับ
ค่ะ
มันกลับไปเป็นใบก็งงเหมือนกันน้ำก็เปิดสปริงเกอร์ก็เท่ากันนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เท่ากันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขางามอยู่แล้วแล้วเราไปใส่ปุ๋ยในปริมาณที่เท่ากัน หรือเราไม่ได้เพิ่มปริมาณปุ๋ยให้มันมากขึ้นในการควบคุมการเจริญเติบโตเพื่อให้เขาออกดอกก็เป็นไปได้ครับผม เพราะว่าทุกต้นที่เราทำทั้งหมดต้นไม้ต้นไม่ได้เท่ากัน แล้วก็คนที่ทำก็คือเราสั่งไปให้ทำเหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะว่างานที่เราทำนี่ก็คือมันเราไม่ได้ทำละเอียดเป๊ะนะครับ ก็คือทำ รวมๆกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำหลักๆเลยนะครับ เราก็คือมีพันไม้นะครับ มีพันทุเรียนนะครับ วงเล็กวงใหญ่ แล้วก็มีสวนอย่างอื่นนะครับ ซึ่งหลายอย่างนะครับ ก็เฉลี่ยกันไปด้วยหน้างานคนงานทั้ง สามสี่ คนนะครับ ทำให้ดีทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นงานหน้าเดียวนะครับ เราจะทำได้ดี แต่ถ้าเราอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับ เราจะทำเอาดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น หลักปกติอยู่แล้วนะครับผม คลิปนี้ เป็นการให้น้ำทุเรียน เป็นการ ดูระหว่างว่า หมอนทองให้น้ำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้นนี้น้ำเกินนะครับ ดอกมันก็จะ บานตั้งแต่สามโมงนะครับ สามโมงสี่โมง บานเกินไปแล้วครับ โอกาสติดนะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะครับ อาจจะน้อยลงนะครับ อาจจะน้อยลง แต่ว่าต้นเนี้ยถึงจะติดน้อยแต่ก็คิดว่าพอต้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าต้นไม่ได้ใหญ่มาก ตอนนี้ก็มีรุ่น ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนรุ่นนี้ถีบไหมนะครับสำหรับมูซันคิงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกันไปวันข้างหน้านะครับ ว่า ไอ้ถ้ามีดอกเยอะๆแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วมีรุ่นพี่อยู่ประมาณสักยี่สิบลูกนะครับ รุ่นพี่จะอยู่ไหมหรือมันจะถีบรุ่นพี่หมดแล้วเหลือรุ่นนี้นะครับ จะเหมือนหมอนทองหรือเปล่า ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ